กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดไปเลยในขณะเด้อ เมื่อนี้ปู่นาค พร้อมโดยแม่ครู่และกระนองโยเมะ ครับเดินทางมากันที่ วัดหลวงพ่อพระใสนะครับเด้อพี่น้องเด้อวัดหลวงพ่อพระใสอ่ะตามปู่นาคมาเรื่อยๆพี่น้อง ครับเมื่อนี้ก็มีเด็กน้อยนักเรียน สังใส่สีมาทัศนาจร ครับอีกจะหน่อยครับตามปู่นาคไปทางในเพราะว่าเมื่อนี้เสีย อาแม่ครู่มาขอโชคขอลาภเพิ่นเคยได้อยู่น้ำ อาวัดหลวงพ่อพระใสเนาะพี่น้องเนาะ พี่เม อ่าสวัสดีจ้ะลูกสวัสดีจ้ะเอาเอาถือขวดน้ำไว้ไปไปเอาเดินทางถ่ายยังอีก อ่ะไปไป อ่ะเข้าไปทางในวัดพี่น้อง อ่ะซึ่งก่อนเข้าภายใน อ่าวัดพระอารามหลวงเนาะพี่น้องเนาะก็สิมี เครื่องกินเครื่องใส่ของขาย อ่าต่างๆพี่น้อง ฟองไปมากะ มาแวะได้พี่น้องเด้อมากราบสักการะขอพร ซึ่งแม่ครู่เพิ่นอยากมาโดนแล้ว อ่าเพิ่นเคยมาขอพรมาขอโชคขอลาภได้อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าไปทางในน้ำกันพี่น้อง เออ ครับครับครับเห็นแล้ว ท่านนั้นก็จะเป็นหม่องเชียงโสดกับพี่น้อง ขากลับออกมาพอแล้วก็สิมาเบิ่งจากใบสองใบ ครับพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้คือภายใน วัดหลวงพ่อพระใสเด้อพี่น้องเด้อ เย็นมากเลยอ่ะไปเดินต่อลูกเดินต่อเดินต่อ ครับสิ่งเพิ่นก็ได้ง่ายศาลามา ศาลาหม่องเสาวัตถุมงคลมาทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตามปู่นาคมาได้เลยพี่น้องไป โอ้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องบ่ได้มาโดดล่ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับสมัยตะกี้หอเพิ่นสิอยู่ทางนอกนี่พี่น้อง บัดนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่โอ้ยงามหลายพี่น้องกว้างกว้างอ่ะไปแม่ครู่ไปบูชาก่อนเออ พูนบูชาดอกไม้เทียนธูปของพุ่นเด้อ อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง เฮ็ดใหม่หลายงามหูงามตาพี่น้องเนาะ อ่ะตามปู่นาคมาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ครับสุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้นะพี่น้องเนาะ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง อ่ะแม่ครู่ไปบูชาดอกไม้เทียนธูปกับพี่น้อง ภายในศาลาหม่องกราบไหว้ใหม่พี่น้อง งามหลายพี่น้อง อ่าสวยงามมากพี่น้องเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็บ่ได้มาโดนแล้ว นะปู่นาคก็บ่ได้มาโดนพี่น้อง มื้อนี้ให้เดี๋ยวปู่นาคก็สิไปกราบไหว้แต่สุดท้าย เดี๋ยวค่อยให้ แม่ครูกับน้องยุเมะกราบไหว้ก่อน ปู่นาคพาเข้าไปชมท่านนั้นจักหน่อยหนึงพี่น้อง ก็สิมีศรัทธาญาติโยม พี่น้องปองปาย ผู้เคารพรักและศรัทธาขององค์หลวงพ่อพระไสยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามากราบมาไหว้ มาขอพรพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญนะพี่น้องเด้อ โอ้ยองค์งามหลายพี่น้อง โอ้ยงามหลายพี่น้อง พรนาคาธิบดีบารมีพระไสย งามหลายพี่น้ององค์งามหลาย ครับ อ่ะเอาไม้พ่อชุดหนึ่งพันกลับเลย นะตอนนี้แม่คู่กับ หาร่าง กราบไหว้แล้ว อ่ะไปพักกันไปกราบก่อน เออไป อ่ะครับตอนนี้แม่คู่พร้อมในน้องโยเมะ กำลังสิจุดเทียนธูปบูชาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ปู่นาคสิไหว้ผู้สุดท้ายหมู่หรอกโอ้ย ลมมาพอดีพี่น้องลมเย็นดีดี ครับตอนนี้ก็ให้แม่ครูเล่าอธิษฐานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเคยมาเพิ่นเคยโชคเคยลาภกับหลวงพ่อพระไสยพี่น้อง น้องยังแม่ปู่นาคล่ะสิเฮ็ดนำคนคลิปนี้ให้เป็นคลิปของแม่ครูโดยตรงนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปู่นาคจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง ครับเสร็จสับจากข้างล่างแล้วเฮากะขึ้นไปเทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นทำพิธีบวงสรวง ได้หน่อยพี่น้องอ่ะไปตามแม่ครู ครับน้องยังไม่ขึ้นไปเทิงๆน้ำกันพี่น้อง ก่อนขึ้นก็อย่าลืมถอดรองเท้าเด้อพี่น้องเด้อ ถอดรองเท้าไว้ ครับ ตอนนี้เฮากำลังขึ้นบันได ไปกราบ หลวงพ่อพระไสยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นที่เขียนไว้ห้ามนำพวงมาลัยเครื่องสักการะใด ขึ้นมาบนนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ภายในบริเวณ พระอารามหลวงวัดหลวงพ่อพระไสยพี่น้อง ไปเอาไปกราบน้ำกันพี่น้อง เอาไปกราบน้ำกัน ไปได้ไหม โอ้งามหลายพี่น้อง บุญวาสนาปู่นาคนี่ จะเฮ็ดหิ้งพระสวยๆงามๆจังซี่ พี่น้องเนาะเว้าแห้งบ่ได้พี่น้องเพิ่นห้ามส่งเสียงดัง ดังเด้อเพิ่นห้ามส่งเสียงดัง น้องโยเมหยอดเหรียญทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะไปแม่ครู ครับบัดนี้เพิ่นย้ายหอเสียงเซียมซี มาตั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็มีญาติพี่น้อง หลายผู้หลายคนมาเสี่ยงเซียมซีกันพี่น้อง เจอแม่ครู นะครับผมผู้เพิ่นเคยโศกเคยหมาน มาเสี่ยงเซียมซีต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาหยอดตรงนี้เนี่ย อ่า ต่างคิดอธิษฐานเสี่ยงเซียมซีฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงเฮางวดประจำวันที่สิบหก เดือนกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งว่าแม่ครูเล่าสิได้ เลขตัวใดเลขโดนใจจากพี่ฝากน้องบ่พี่น้อง ถ้าได้เลขคู่คือให้หยุดถ้าได้เลขตัวเดียวให้สั้นต่อเด้อพี่น้อง แม่ครูเรากำลังอธิษฐานจิตพี่น้อง อ่ะตั้งจิตอธิษฐานซอยแม่ครูนะพี่น้องเด้อ ให้ได้เลขมักประจำ วันที่สิบหกเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกพี่น้องเรียกว่าแม่ครูเราเคยได้พี่น้องเราเคยได้มายามใดเราได้ยามนั้นพี่น้อง ออกมาเด้อปู่เด้อ ออกตัวเขาออกเด้อเขาอยู่มุนอยู่หมกกอกเขาบอกที่แม่นปูอยู่นี่แหละเอาได้ตัวใดแม่ครู ได้เลขคี่หรือเลขคู่ ได้เลขสิบหกพี่น้อง ได้เลขหนึ่งหกเนี่ยเอาพ่อเลยตัวเดียว เอา <laughs> ยิ้มแล้วแม่ครูปู่นาคก็ยิ้มเลยเพราะว่าเลขสิบหก สิบอกดีหรือบ่บอกดี เอาบอกพี่น้องก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิหาว่าปู่นาคอำอ่าเลขสิบหกนี่ เป็นเลขทะเบียนรถไม่ปู่นาคพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันได้ป้ายก็เลยบ่ลงจอ อ่า ได้เลขทะเบียนรถปู่นาคพี่น้องเลขทะเบียนรถปู่นาคนั่นนคหนึ่งหนึ่งหกพี่น้องมื้อนี้ก็อัศจรรย์แม่ครูเล่ามาเสียงเซียมซีได้เลขหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะเอา ผู้ใดมากะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ ขอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮา จงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดได้สมพมาปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองในทองเด้อขอให้หลวงพ่อพระไสยเฮาเอามือเอาใช้ให้พี่น้องปองไปมีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงและสมบูรณ์เอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวครับว่า สวัสดีครับ